ในยุคที่อะไรอะไรก็แพงไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันหรือค่าไฟ หลายๆ คนกำลังมองหาพลังงานทดแทนเพื่อลดค่าใช้จ่าย ซึ่งแน่นอนว่าพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่นิยมมากในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม ครัวเรือนจนถึงภาคการเกษตร ก็เริ่มหันมาใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจปั๊มโซลาร์เซลล์แต่ยังเลือกไม่ถูกว่าต้องใช้ขนาดไหน แผงโซลาร์เซลล์กี่แผง ติดตั้งยังไง ลองไปฟังช่างดูกันค่ะ
สำหรับการเลือกใช้ปั๊มน้ำหอยโข่งและแผงโซลาร์เซลล์อย่างแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือขีดความสามารถปั๊มและแผงโซลาร์เซลล์ต้อง match กัน ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สอดคล้องกัน ก็อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ หรือทำให้เกิดประสิทธิภาพการทำงานลดลงได้นะครับ วันนี้เราเลือกเป็นปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ TAYO คิว บี เจ็ดสิบ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ ซึ่งเป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ที่สามารถต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยทำงานง่ายและสะดวกสบายต่อการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูสเปคปั๊ม TAYO คิว บี เจ็ดสิบ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์กันนะครับ สำหรับ voltage คือแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ Power คือกำลังปั๊มอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ Outlet คือขนาดท่อเข้าออกอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรหรือ หนึ่ง นิ้ว Current คือกระแสปั๊มอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ Max Height คือระดับความสูงที่ปั๊มสามารถทำได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร Max Flow คือปริมาณการไหลอยู่ที่ สองจุดสอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่เราเลือกใช้วันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ TAYO ซึ่งเป็นแผงแบบ polycrystalline ค่ากำลังการผลิตของแผงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ วัตต์ ค่าแรงดันที่ผลิตได้สูงสุด สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ โวลต์ เพราะฉะนั้นปั๊ม TAYO ใช้แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบ โวลต์ แผงสามารถผลิตได้ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ โวลต์ ปั๊ม TAYO มี power อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ แผงสามารถผลิตได้ สามร้อยสามสิบ วัตต์ ถือว่าเป็นค่ากลางที่ใกล้เคียงที่สุด เพราะฉะนั้นปั๊ม TAYO สามารถใช้กับแผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่หนึ่งแผงก็เพียงพอแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราหาตำแหน่งที่วางและยึดปั๊มให้แน่น ต่อท่อน้ำเข้าออกเข้ากับตัวปั๊ม และใส่หัวดูดทางเข้าน้ำให้ถูกต้อง เติมน้ำและไล่อากาศภายในตัวปั๊ม ระวังอย่าเพิ่งเปิดปั๊มในขณะที่ปั๊มน้ำยังแห้งอยู่นะครับ ต่อสายไฟปั๊มเข้ากับเบรกเกอร์ โดยใส่สายบวกลบให้ถูกต้อง ต่อสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับตัวเบรกเกอร์ เพียงเท่านี้ก็เปิดใช้งานปั๊มน้ำได้เรียบร้อย สำหรับปั๊ม TAYO คิว บี เจ็ดสิบ ดี ซี ยี่สิบสี่ วี เป็นปั๊มที่ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ได้โดยตรง ใช้งานง่าย และใช้วัสดุที่แข็งแรง ทนทานต่อการใช้งาน ใบพัดน้ำทำมาจากทองเหลืองเพื่อป้องกันสนิม เสื้อมอเตอร์มีครีบระบายความร้อน และมีใบพัดระบายความร้อน เพื่อให้ใช้งานต่อเนื่องได้ดี
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ TAYO สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่ขึ้นได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ